อยากมีตัวตนบนออนไลน์ต้องมี3 mindset นี้นะคะ 1เลยคุณต้องข้ามความกลัวไปให้ได้นะคะ วันนี้คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่ต้องการขึ้นมาบนออนไลน์นะคะ แต่มองเห็นคนอื่นทำได้ มองเห็นคนอื่นสำเร็จ ฉันกลัว ฉันไม่มีความมั่นใจนะคะ คุณต้องกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านความกลัวไปให้ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการสร้างตัวตนในยุคนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานในโลกออฟไลน์ในโลกออนไลน์นะคะ ถ้าหากวันนี้เรามามีตัวตนบนออนไลน์ มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก วันหนึ่งคุณต้องการทำธุรกิจทำอะไรก็ตามนะคะ กิจการใดคุณควรที่จะออกมาสร้างตัวตนเพื่อให้ผู้คนได้รู้จักคุณนะคะ ฉะนั้นความกลัวที่คุณมีอยู่นั้นต้องทำให้มันหายไปให้ได้ค่ะ สิ่งที่2เลยนะคะ ก็คือคุณต้องมีความกล้าค่ะ นี่ก็สืบเนื่องมาจากข้อ1เนาะ การที่เรากลัวนะคะ ฉะนั้นพอเรากลัวแล้วเราก็แค่เอาความกล้านะคะ ขึ้นมานะคะ เพราะจริงๆแล้วถ้าเรากล้าเราก็จะสามารถ สลายความกลัวในตัวเราเข้าไปได้ค่ะ และจะทำยังไงให้ความกลัวหายไป คุณก็แค่ลงมือทำมันทันทีค่ะ ทำทั้งๆที่กลัวนั่นแหละ พอคุณทำทั้งๆที่กลัว คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความกล้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ พอคุณทำเสร็จคุณหายกลัว หรือว่าความกลัวก็ยังคงอยู่ ฉะนั้นคุณจะต้องชมเชียร์ตัวเองนะคะ สนับสนุนตัวเอง และบอกตัวเองบ่อยๆว่าฉันกล้า ฉันมั่นใจ คนอื่นทำได้ ฉันก็ทำได้นะคะ คุณจะมีตัวตนบนออนไลน์แบบยั่งยืนอย่างแน่นอนค่ะ และสิ่งที่3นะคะ คุณจะต้องมี mindset ของการพัฒนานะคะ ต้องการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะ เพราะยุคนี้มันเป็นโลกออนไลน์มันรวดเร็วนะคะ คุณรู้หรือเปล่าว่าอะไรๆก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเอง เราจะมีความรู้สึกว่าเราเองไม่มีความก้าวหน้า เราเองไม่มีความสำเร็จในชีวิตเลยนะคะ คุณต้องรู้ว่าการพัฒนานั้นทำให้คุณต่อยอดตัวเอง ต่อยอดธุรกิจของคุณไปได้อย่างยอดเยี่ยม ฉะนั้นแล้วคุณต้องมี mindset ของการอยากเป็นนักพัฒนาเรียนรู้ตลอดเวลานะคะ เรียนรู้ไม่มีวันจบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยุคออนไลน์มีข้อมูลข่าวสารเรื่องราวข่าวดีความสำเร็จเยอะแยะให้เราได้เสพ ฉะนั้นเราต้องเลือกเสพในสิ่งที่จะทำให้ตัวของเราพัฒนาขึ้นในทุกๆวันนะคะ ทั้ง3 mindset นี้นะคะ ครูนูเชื่อว่าคุณเองก็อยากและปรารถนาที่จะได้มันนะคะ ฉะนั้นลงมือทำเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์กับครูนูได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ